ข้าคือแจ็คไรเดอร์นักวิ่งมาราธอนอันดับหนึ่งของโลกโอ้โห ได้ทุกถ้วยไม่ว่าถ้วยไหนก็แล้วแต่ไม่เกินความสามารถของข้า ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเหงื่อจะโซมกายแต่ข้าจะไปเพื่อให้ได้ถ้วยมา อย่าไป ไป ข้าจะครองถ้วยทั่วราชอาณาจัก
วิ่งเก่งขนาดนี้เอาไปเลยสิบถ้วย
ร โอ้สิบถ้วยเฮ้ยถ้วยถ้วยถ้วยอยากได้ถ้วยอยู่ไหนละสิบถ้วย ไหนละถ้วยของฉันน่ะฮะ
เอาไปเลยสิบถ้วย
ถ้วยเนี้ยนะ
นี่แหละค่ะ
เอาอยากได้ถ้วยแบบนี้อ่ะ
มีอย่างนี้ค่ะ
มีแต่แบบนี้เหรอเอ้ยก็ได้อ่ะชอบกินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับโอชาชีกับแจ็คไรเดอร์กลับมาอีกแล้วและวันนี้ครับแจ็คไรเดอร์จะพามาดูขนมที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับคนไทยมาอย่างยาวนานนั่นก็คือเมนูขนมถ้วย คิดว่าผมทานหมดไหม
หมด
ถ้วยใหญ่นะเนี่ยของก็ดีจริงๆถ้าให้กินขนมถ้วยทีเดียวสิบถ้วยแบบนี้ ลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ เจ๊หน่อย เดี๋ยวก่อน มาถึงก็ทดสอบสมรรถภาพก่อนเลยตอนนี้หอมมันมันดีไอตัวใบเตยอ่ะหวานกำลังดี ไม่หวานแสบคอ ขนมถ้วยสูตรเด็ดแบบนี้เนี่ยเจ๊หน่อยไปเอาสูตรลับนี้มาได้ยังไงฮะ
เป็นคนชอบกินพวกขนมไทยๆแล้วก็ยายจะทำข้าวต้มมัดสมใส่ไส้ขายมาตอนเราเด็กๆเลยแล้วเราก็ชอบเราก็จะพยายามทำกินอยู่เรื่อยๆอ่ะทีแรกมันก็ทำตามทั่วๆไปแล้วเราก็คิดดัดแปลงเอา
ฮะ อ๋อ
เราก็คิดไปว่าเออคุณจะใส่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็ทำสูตรของเราขึ้นมาเอง
อ๋อ กี่ปีแล้วครับสูตรเข้าที่จนเริ่มขายมาถึงทุกวันนี้
แปดปีได้มั้ง
แปดปีคงจะต้องขอเจ๊เข้าไปครูพักรักจำบ้างแล้ว
ได้ไง
ขอไปดูหน่อยเถอะว่าที่มันกลมกล่อมลงตัวขนาดนี้เนี่ยทำยังไง
ได้
มาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะต้องขอสูตรเด็ดเคล็ดลับกันสักหน่อยเอาล่ะเริ่มกันด้วยอะไรดีครับ
อันนี้คือส่วนแรกที่ทำก็คือส่วนก้นมันตูดขนมถ้วย
ไอ้ที่เป็นใบเตยอะนะ
ใช่มีแป้งข้าวเจ้าไอหนึ่งส่วนแป้งข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งแป้งข้าวเหนียวจะน้อยกว่าแล้วก็มีแป้งเท้าครึ่งหนึ่ง
น้อยกว่า แป้งเท้า
แป้งเท้ายายม่อมแล้วเราก็คลุก เอาน้ำตาลใส่ น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำใบเตยใส่มากจะขม
อันนี้เป็นใบเตยสดเลยเหรอจ๊ะ
ใบเตยสดที่เราคั้นเอง
แล้วเอาน้ำมันออกมายังไงจากใบอะจ๊ะอ๋อ
คั้นมีน้ำส่วนผสมน้ำลงไปนิดนึงเพื่อไปปั่นแล้วก็เอาไปคั้นออกมาแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำน้ำกรองธรรมดา
เออ คั้นอ่า น้ำกรองธรรมดา
ใช่
ทีนี้คน
แล้วก็คนให้เข้ากัน
อยากคนมั่ง
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับที่เอาไว้มัดใจลูกค้าที่นี่เนี่ยเจ๊ใช้อะไรจ๊ะ
ความใส่ใจหนึ่งนะแล้วก็รสชาติรสชาติต้องมันแล้วก็เข้มข้นอ่ะ หวานต้องน้อยหน่อย
อ๋อ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลมันเข้ากัน
ค่ะให้ละลายเข้ากัน
เอาละอันนี้ได้ที่ไหมครับ
ได้ที่
แล้วไปทำอะไรต่อ
หยอดหยอดแล้วก็นึ่ง
หยอด ดูเป็นไงดูทักษะดูท่าดูทางก็เป็นไงพอได้ไหมเจ๊
เก่งค่ะ ได้
ช่วงแรกๆครับเจ๊ครับที่เริ่มร้านอยู่ตรงนี้เลยหรือเปล่าฮะ
ตรงนี้ค่ะ
เริ่มแรกๆล่ะกี่ถ้วยวันแรก
ร้อยกว่าถ้วย
ร้อยกว่าถ้วยอันนี้ในนี้กี่ถ้วย
ในนี้หกสิบ
ซึ้งหนึ่ง ก็ทำไม่เกินสองซึ้ง
ตอนตอนใหม่ๆไงเริ่มแรก
อ๋อจนวันนี้ประมาณกี่ซึ้งแล้ว
สิบซึ้ง
แล้วแต่วัน
สิบซึ้งแล้วแต่วันถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ถึงสิบห้าสิบหก
อ๋อ หยอดครบทุกถ้วยแล้วทุกหลุมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไป
หนึ่งยี่สิบห้านาที
เฉพาะตัวนี้ยี่สิบห้านาที
เฉพาะตัว
และยี่สิบห้านาทีผ่านไปได้มาหน้าตาแบบนี้ ว้าวต่อมาคือกะทิใช่ไหมจ๊ะมันเป็นหัวกะทิหรือหางกะทิ
หัวกะทิผสมนิดหน่อยผสมหางนิดหน่อย
อ๋อและมีอย่างอื่นอีกไหมที่
เกลือแล้วก็แป้งนิดนึงเพื่อมันจะได้อยู่ตัวแป้งข้าวเจ้า
แป้งอะไรจ๊ะ อ๋อและอันนี้คือหยอดลงไปเลย
หยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนทำไมมันถึงได้เบี้ยวบูดขนาดเนี้ย
ลบมาเยอะ
โอ้โห กานี่เปลี่ยนใหม่ไม่ได้เหรอจ๊ะ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ขัง
นี่ กาผ่านสมรภูมิมาก เต็มถ้วยพอดี
เต็มถ้วยพอดี
ปกตินี่ต่อถ้วยนี่ขายไงฮะ
หกถ้วยยี่สิบ
ขายเป็นกล่องกำไรต่อกล่องนี่จะประมาณ
เกินครึ่งนิดหน่อย
เกินครึ่งนิดหน่อย
นิดหน่อยไม่รวมค่าแรง
ไม่รวมค่าที่
ไม่รวมค่าที่
เลยครึ่งหนึ่งหน่อยหน่อย
ถ้าเกิดไม่รวมเลยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเห็นง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องหยอดตลอดเวลาไงมันต้องค่อยๆหยอดไปขายไปหยอดไปขายไป
อ๋อต้องสดตลอด ถ้าหยอดทิ้งไว้มันจะเป็นไงจ๊ะมันจะไม่สด
มันจะแห้ง
อ๋อ เจ๊ครับที่ผมอยากรู้สุดๆเลย คติประจำใจในการทำอาชีพค้าขายโดยเฉพาะขนมถ้วยของเราเนี่ยเจ๊หน่อยยึดคติอะไรฮะ
ก็ต้องของใหม่ทุกวันกะทิต้องสดใหม่ความใส่ใจอย่างหนึ่งทุกอย่างเป็นของวัสดุดิบเงี้ยเราจะใส่ใจมากๆ
เอาละครับแต่จะกินแบบแจ็คไรเดอร์มันก็กินแบบง่ายๆคงจะไม่ได้นะจ๊ะต้องมีอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะช่วงนี้ครับเทรนด์เรื่องของสุขภาพมาแรงเรื่องของธัญพืชถั่วเขียวผ่าซีกหรือแถวบ้านเรียกถั่วทองตัวต่อมางาขาวมีงาขาวแล้วก็ต้องมีเป็นงาดำบดด้วยหน้าตาดูแบบมีสีสันที่แปลกใหม่ไปเลยอ่ะ นี่คือเมล็ดฟักทองนะฮะแต่สำหรับบางคนครับเจ๊หน่อยครับพวกชอบแบบอยากได้แบบผสมเราก็จัดให้เขาแบบนี้ แล้วก็ปิดฝา
ปิด
ใช้เวลาอีก
ยี่สิบนาที
ประมาณยี่สิบนาที เอาล่ะในสุดเราก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ถามเจ๊หน่อยก่อนว่าดูหน้าตาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีนะ ดีสำหรับเขา
คือต้องบอกว่าเราเป็นคนไม่เคยทำมาค้าขายมีอะไรเราก็จัดเต็มเหมือนเราอยากกินอ่ะอ่าอย่างนี้เจ๊หน่อยถูกใจไหนมากที่สุด
จัดเต็ม อันเนี้ย
ใช่ไหมถั่วกับกะทิอ่ะตั้งแต่ตอนเป็นเต้าส่วน
อือฮึ
มันรสชาติมันจะกลมกล่อมและอร่อย นอกนั้นอย่างอื่นเนี่ยผมว่าต้องรอมันต้องใช้ศิลปะสักนิดนึงและนี่ก็คือขนมถ้วยธัญพืชลองเลยลองเลยดูหน้าตาจำใจยังไงก็ไม่รู้เหมือนไม่รู้ชะตาตัวเองมาก่อน
หอมงาดิ
เอาเหรอ
ลองกินกับกล้วยดูไหม
ไหน กินกับกล้วยลองกินกับกล้วยดูหน่อย
ลองนะ
เป็นไงจ๊ะ
อืมแปลกดิ
แปลกอีกแบบนึงขอฉันลองหน่อยนะจ๊ะ
ลองเลยลองเลย
พอมีกะทิตรงนี้อ่ะแล้วได้ความมันของไอ้เม็ดฟักทองเข้าไปเนี่ยใบเตยอ่ะกลมกล่อมเฮ้ยได้นะไม่ไม่ได้นะ
อือฮึ
ลงตัวทุกอย่างแต่สรุปว่าทำเองธรรมดาดีกว่า <laughs> ขี้เกียจหยอด
ไม่ใช่บางทีบางคนเขาก็คนตัง
บางคนเขาติดกับความคุ้นเคยแบบเดิมๆเอาละครับวันนี้ถึงแม้จะไม่ได้ถ้วยรางวัลกลับไปแต่ได้เป็นขนมถ้วยเดี๋ยวขอใส่กล่องละสองชุดต้องขอบคุณมากๆครับผมนะฮะที่ให้โอกาสแจ็คไรเดอร์นี่มาวิ่งเอาถ้วยแถวนี้
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ และที่สำคัญอาฮ่าเหล่าพิธีกรในสตูดิโอครับไม่ต้องอิจฉาผมครับพี่บุ๊คครับไม่รู้ว่าพี่บุ๊คนี่มีความสามารถทำขนมถ้วยได้หน้าตาดีเหมือนแจ็คไรเดอร์หรือเปล่าแต่ที่สำคัญหอมหวานแบบนี้มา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  ส่งกลับเข้าไปในสตูเลย